ครับสำบายดีเช้ามื้อนี้ที่บ้านสวนวัชรพลเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี แฟนแฟนที่ติดตาม เป็นทางช่อง YouTube ทาง Facebook หรือว่าช่องเลี้ยวคลิปเลี้ยว นะครับวันนี้มีโอกาสออกมาเช้าๆเพราะว่าที่มีภารกิจไป ธุระ ในเมืองในนาอยู่ ก็เลยมาให้อาหารหมาหน่อยแต่เช้า ตรวจเช็ค ต้นไม้ต้นไร <laughs> เออ ว่ามื้อนี้สิ เอาปุ๋ยสูตรเสมอมาใส่เด้ เออใส่น้ำรดบ่พ่น ก็จะพรวนดินซะก่อน โดยใช้เอ่อเครื่องพรวนดิน เออ บ่โดนดอก เกือบสองร้อยต้น ต้องดูแลเอาใจใส่ แล้วก็ติดตะเตรียมหลุมไว้จะปลูกมะนาว เพราะว่ามันออกหากแล้วที่ตอนไว้หาทิพต้น เดี๋ยวมาขยายพันธุ์ทั้งพี่ ให้มันเนียนเอียดแต่แนวอยู่ได้กินในสวนนี่ <laughs> เออ แต่ก่อนมันก็เป็นที่ว่างเปล่าแปลนเออเติดนะพี่น้องเนาะผมมาอยู่พี่ประมาณสองปี เออมาทำสวนอยู่พี่สองปีก็โอเครู้สึกว่ามี มีสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้นหลาย นะครับอีกปีสองปีก็มืดฟ้ามัวดินพอละพี่น้อง เดี๋ยวนี้เขามากหากันบ่เห็นแล้วเด้นี่ เออ เจ้ามาอยู่แก่เลย <laughs> ขันมานำกัน หลงกันเรื่อย ต้นมะพร้าวมันบังเด้ เออมันก็ค่อยไงค่อยยังไปเออมืออื่นมือเฮือเดี๋ยวก็ครบสองปีแล้วเด้น่ะนี่ เออวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยก็ครบสองปีเต็ม ของมะพร้าวน้ำหอมซุ้มนี่ ต้นน้อยต้นใหญ่ก็มีคือกัน <laughs> มันก็บ่สมบูรณ์เท่ากันละคือคนลูกพ่อแม่เดียวกันก็ยังบ่คือกัน อ่าค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยเป็นค่อยไป <laughs> ค่อยเป็นค่อยไป ภารกิจต่างๆแต่ละมื้อแต่ละเว้น เออบ่ได้อยู่ได้เศร้าเสียได้พี่น้อง <laughs> บ้านไรนะเราก็เฮ็ดเวียกอยู่พุ่นตื่นขึ้นเฮ็ดเลยเด้เช้าก็ ตัดหนามออกจากต้นอินทผลัม ฤดูกาลต่อไปนี่มันก็สิออกกันหมดทุกต้นก็สิผสมเกสรแซวใส่ มะพร้าวนี่มันบ่ได้ผสมเกสรคืออินทผลัมเด้ เออขออย่างเดียวให้มันแท่งกันขึ้นมาก็คักสรุ่นช่วยกัน <laughs> เออผมก็ติดติดตามประเมินผลถ่าย วิดีโอลงให้พี่น้องเพื่อนเพื่อนเกษตรกรอีสานบ้านเฮาเบิ่งอยู่พ่อบ้านนี้ล่ะ นะครับ อืมให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เออ อันนี้ก็เพราะท่านได้มาตัดแต่งเอ่อก้าน ที่มัน แห้งออกให้มันท่านแห้งสนิท <laughs> ต้องให้มันแห้งสนิทก่อน เออผมคิดว่าส่วนทั้งเราเรากระท่อมเนี่ยสิเป็นออกจันก่อนคิดว่าอยู่ รุ่นซอยกันปันซื้อเลขกับพี่น้องเฮ้ย งานตรวจเช็คว่าแม่งดิย่านด้วงแลดหรือว่าแมงข้ามเจาะ ต้องเบิ้งทูมือเด้มือละสองเราเช้าเย็น เออว่าแม่นบ่เอาใจใส่ นะครับ ย่างตรวจเช็คเบิ้งปลาสำหรับพี่น้องเป็นเด้อบักทั่วผู้ปลูกไว้เออกำลังเกิด บักถั่วผู้ ต้นไม้ต้นไรปลูกไว้บางอย่างกะบ่ทา ศัตรูหลาบรบกวนหลายแต่ว่าก็โอเคอยู่ เออ ต้องพ่นสารเคมีพ่นยากันแมลงอยู่เลยนี่มันส้น ผู้เมี่ยงบ้านเฮานี่มันจังไดล่ะมันแมงหลายไหม <laughs> แมลงเยอะจังพ่นแล้วตั้งแต่ใบดอกไม้มันก็มากิน เออ สิได้ตัดออกบักบวบไว้จักน้อยก็ได้กินตัวนี้ เออ เออกล้วยหลานชายมาปลูกไว้ก็กำลังงาม อืม ตัวละแพงวันนี้ก็ซื้อ เออมะละกอโอเคเลยดกเป็นตะไน เออ <laughs> มะละกอโอเคโอ้ ย่างกันระวังได้ย่านเหยียบข้องู เออนี่ก็กำลังติดลูกเออ อันนี้ที่เป็นต้นผูมันเป็นต้นหยังก็บอกว่าถึก เออ <laughs> อ่ะ รอยแวะขึ้นมาเจ้าบอกไปยึดถึกได้หญ้าพ่อตัวได้อยู่หญ้ากลับไปกระท่อมแล้วล่ะพุ่นง้อมง้อมไปพุ่น ไปยึดถึกเสียสีสมไปแลดไปแลดไปพุ่นนั่นน่ะกระท่อมเล่าอยู่ใกล้ นั่นก็ได้ไปกินข้าวสวยน้ำกันพุ่นละกลับมาจากธุรกิจแล้ว เออย่างเลาะเบิ่ง นี่ก็จะได้เอาหญ้าออกจากเลาะต้นไม้ต้นไหลตัวพี่น้อง อืม เราก็ค่อยตัดไปให้งัวเรา ให้ควายเรา นี่ก็ติดเป็นต้นกระเทยถึงจะไหนเรื่องก็ได้ เดี๋ยวว่าติดลูกติดหมากให้ <coughs> ไปเบิ่งปลาก็เห็นอยู่สองตัวปลานิ่นปลาตะเพียนเอาไปจะกินเที่ยงมันมาซะ <laughs> มาทำภารกิจแล้วก็จะกลับลงไป <coughs> นี่ก็เป็น เป็นต้นแม่อยู่ดอกบ่ได้เอาสินมานุ่งให้เรา เออต้นแม่ มะละกอ นี่ก็แม่อยู่ดอกโอ้ติดลูกแล้วพอตอต้องพอแต่แปะแล้ว อันนี้ก็ต้นต้นแม่เขาก็ติดลูกแล้วโอ้เอาแต่ที่กินสี่ห้าต้นก็พอแล้ว สี่ห้าต้นก็พอแล้ว <laughs> อ่ะสบายดีเช้ามื้อนี้เด้อพี่น้อง ทุกผู้ทุกคน ขอบคุณขอบคุณที่ติดตาม นะครับ เบิ่งไปใครก็เบิ่ง หนังอื่นนี่หรอกเนาะมีสาระบ้างบ่มีบ้างก็บ่ว่ากันมีหยังติติงเข้ามากะติเข้ามา เอาสำบายดีขอบคุณครับผม